ก็
มามา คือไม่ออกบ้านกี่วัน
ตักใส่ปลาร้า
ไม่ไม่ได้เอามาตอบแทนเอาใส่น้ำจิ้ม
อ๋ออ๋อจะแบ่งใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นปีที่เงียบเหงาพอสมควร เราก็มีอาหารการกินที่ ไม่เงียบเหงา แน่พอมือรุดไปอะนะ
นี่มันก็มันยังอยู่อยู่
มันยังอยู่ไหมนี่ <coughs> มีอาหารการกินที่ไม่เงียบเหงา มีหมูกระทะ เดี๋ยวอะไร ไล่มีผัก แล้วก็มีหมูกระทะ ฝั่งนี้มีหมูกระทะ มีคุณแบงค์ คุณปื้ม คุณบีบี
เดี๋ยว
โต๊ะฝั่งนั้นก็เป็นคนแก่ มีป้าตุ๊ก มีป้าตุ๊ก มีน้าหน่อย
คุณไม่รู้ไม่ออกจากบ้านกี่วัน
ลุงซิด
อุ้ย ตั้งแต่หลังฉีดวัคซีน วันที่สิบเจ็ด
เดือนนี้เหรอ
ธันวาคม
อืม
ฉีดวัคซีนกันครบหรือยัง
สองเข็ม
เกินแล้วด้วยซ้
เกินซะด้วยซ้ำ
นอบู
รอไฟเซอร์
เข็มหาม
พ่อก็ฉีดวัคซีนเกิน
และโมเดอร์นา
ฉีดไปแล้วสี่เข็ม
ำค่อยว่าฉีด
<coughs>
เจ้าไม่ต้องไปรอโมเดอร์นาหรอกค่อยว่าฉีดไฟเซอร์ดีกว่า
ป้าตุ๊กเอาอาหารมาอีกแล้ว
หมายถึงว่า
เออเขาก็จะฉีดนั่นแหละแต่โมเดอร์นาก็คือมันจะเสียอีกไง
หมายถึงว่าโมเดอร์นามัน มันแบบ
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ดีมัน บางมันนานอ่ะมันยากหายากกว่าไฟเซอร์นะ
อืม
ของค่อยก็ลงชื่อไปแล้วแต่รอดูว่ามันจะเหลือไหม
อืม
เขาฉีดให้กับ อ่าบุคลากรกับอาจารย์ก่อน
ใช่ใช่ค่อยว่าฉีดฉีดไฟเซอร์ดีกว่ามันง่าย
ก็ฝั่งนี้กิน
หมายถึงหาง่ายแล้วมันก็เป็นประเภท
อ่า
กินอาหารเกาหลีฝั่งนี้ก็กินอาหารลาว
เดียวกันนะ ของค่อยอ่ะฉีดมันเหลือ มันเหลือ
อันนี้ฝั่งนี้กินอาหารลาว
อืม
เข็มสี่ใช่
สั่งหนึ่ง
มันเหลือมันเหลือหมายถึงว่าแบบ
ลองลง
ปีนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่าสมาชิกมีน้อย เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ทำให้สมาชิกในการ
โลละสี่
จัดเลี้ยงสังสรรค์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหลืออยู่ไม่กี่คน
ไม่รู้ว่าบริกินทั้งวันกิน
โลครึ่ง
ก็กัดจัดจัดกันทางออนไลน์ก็แล้วกัน
เลย
ก็กินกันผ่านทางออนไลน์ ก็มาดูอาหารฝั่งนี้เขากินอะไรกัน กินอาหารฟองน้ำ
เขียน
กินอาหารที่มีห่อโฟม มีถุงพลาสติกเยอะแยะมากมาย กินแล้วก็เป็นขยะ นี่
เลิกพักใส่
นี่ น้ำจิ้มมีแต่แดงๆ น้ำจิ้มสูตรใครบ้าง สูตรเกาหลี สูตรไทย สูตรลาว
ผักบุ้งไม่ลงอ่ะ เก็บนี่
โอเค ต่อไปเป็นงานมอบรางวัลของขวัญปีใหม่
นั่นเลยเก็บได้
จากป้าตุ๊ก
ให้รางวัลการเรียนการทำงานดีเด่น
ระวังหมา ของไม่หล่น
คนดีเด่นแห่งปี
มันจะต่อมีอีกหลายตอนอยู่
ลูกหลาน
ใครเสร็จยัง
โอเค
เอ
อ่า
ครับตั้งใจ
บีบี
อ้าว ต่อไป ก็ยืนเป็น background ให้หน่อยสิ
เป็น background ข้างๆประตู
อ่า แบงค์ยืนตรงนั้น
ปื้ม
เออ ยืนเป็น background ให้หน่อย
แบงค์ก็ยืน
อ้าว
เออ
อืม
อ่าน้องบีบี นิสิตคณะเภสัช ตอนนี้เรียนปีห้านะคะ จะสำเร็จอีกในไม่ช้า เร็วๆนี้ค่ะคนสวย หลานคนสวยสวัสดีค่ะ
อ่า ต่อไป คุณปื้ม
เรื่องสีทอง
ครับ
หนูเพื่อน
อันนี้ก็เรียน คณะแพทยศาสตร์สาขา เภสัช วิทยานะคะอ่าตอนนี้เรียนต่อ เรียนต่อปโท ใช่ไหม
ต่อปริญญาโท
ค่ะปริญญา
เ
อ้าวรับแทนพี่ป
โท
อ
าล์ม
อ่าตอนนี้ครับแล้วแทนพี่ปาล์ม
เพิ่มแล้วแหละ
เอาใครจะรับแทน
เอ ครับปื้มปื้ม
จอบเลย
อืม
เขาซ้อนกัน
อ่าส่วน อ่าอันนี้
เอาแทนพี่ปาล์มพี่ปาล์มเว้นระยะ
อันนี้
ตอนนี้พี่ปาล์มไม่เลย
อันนี้อีกใบนะคะ สำหรับ
มันไปลงโซเชียลแล้วก็บอกว่าเป็นคลิปสามปีที่แล้ว
อะไรนะ
ใคร
คุณวิสรุต
ทำไม
อ่า
เพราะเราไม่เคยลง
สรุปเนาะ
ซึ่งไม่ได้มางานวันนี้
อันนี้คือคลิปสามปีที่แล้ว
โอเค
รับ
แต่
อันนี้
แทน
เอามาลง
รับแทน
เออรับ
ครับ
เฉย
แทน มีเงินไหมด่า
อ่าเอามาเป็นเรื่องกันให้ให้ประตูอวยพรปีใหม่อ่ะคุณแม่เข้าไปเป็น
เอาเอาเอาขึ้นมาโชว์หน่อยมา
background ประตูอวยพรปีใหม่
เอา
อยู่
นี่แหละเอา
อ่า
เอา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 ออกมานั่นหน่อย
นี่
เออ
เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนเด้อ
สองอันเลยเหรอ
ได้คนละเท่าไหร่
เออเพื่อน
เชอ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 
อ้าว นึกว่าเป็นซองเปล่า
เชอเชอเย่ได้เท่าไหร่วีวีได้เท่าไหร่
หนึ่งแสนบาทแสนบาท
โอ้หนึ่งแสนบาทคุณแบงค์ได้เท่าไหร่
หนึ่งล้านบาท
เหมือนกัน
สองแสน
เออปื้ม
สอง
ค่ะ
สองล้าน
ล้าน
ของของอัน
โอ้ปีนี้ได้เยอะปีนี้ได้เยอะคนน้อยได้เยอะ
เอ อ ปีนี้ปีนี้เฮงเฮงรวยรวยการเรียนการงานเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรง
อืม
ขอให้ ตั้งใจ ค่ะทุกคนมีความตั้งใจจะสำเร็จลุล่วง นะคะ
จ้า
ตั้งใจทุกคนทุกคน
โอเค ตัวแทนนิสิตตัวแทนนิสิตอวยพร
อ้าวอวยพ
ใครก็ได้
ร
เอาดิ
อวยพรอะไร
เอาสวัสดีปีใหม่นี่
อ้าวอวยพร อ่าแบงค์
ผู้ปกครอง
ฐานะรุ่นพี่
อวยพรเพื่อนๆทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
น้องๆเออ
หนึ่งประโยค
เออ
อันหนึ่งประโยคเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งประโยค
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
เย้
เย้
เวีย
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ
คร
เย้
คุณแม่ล่ะ
ับ ปึ๊บ
ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็มี
ยาวยาว
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคน
ยาว
เย
ครับ
เอ้
เอาคุณแม่
อ้าวอ้าว
เอาว่าอธิบายหรือนิสิตรุ่นเทานะ
ก็ในฐานะนิสิตรุ่น <laughs> เดอะๆเนาะก็อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะ อ่าในปีนี้ก็รวยๆเฮงๆทำอะไรก็ให้สมหวังปรารถนา ในทุกสิ่งที่คาดหวังเด้อ
สาธุ สาธุ
อ่าเด็กทุกคนลูกหลานทุกคน
ตั้งใจ
อ่า
เอาประตูอวยพรไปแล้วนวัดก็ขอให้แข็งแรง โอเคขอให้แข็งแรงสุขภาพดีทุกๆคนทั้งคนที่มาและไม่มา
ขอให้ ให้ครั้งนี้เป็น
อืม
ประวัติศาสตร์เลยเนาะที่ว่าไอ้โควิด
เออ
ทำให้เราไม่ได้พบเจอกันต่างคนต่างอยู่
คนคนที่ไม่มา เออ ก็เป็นการ
แล้วก็ระวังตัวเอง
เออ
เออ
คนที่ไม่มาก็เว้นระยะห่าง
ใช่ เค้กคน
อืม
เออ
distancing อ่า
อ่า เนาะ เราเราคิดเสมอเสมอ
แต่ ออกสื่อก็ไม่ได้เราไม่สวมแมสกัน
ในเรื่องนี้ <laughs> อันนี้เราเฉพาะในครอบครัว
อันนี้ครอบครัวเรา
อืม
เราไม่ออกสื่อเพราะว่า แมสเราก็ สวมใส่ทุกคนเลย <laughs>
ไม่ใช่แมส อืมอ่
เออ
ก็โอเคอีกหน่อยก็เข้าดาวกันกินต่อเฮ้
า เออ
เฮ้
สักหน่อยก็เข้าดาวเราไปหาอาบน้ำเรา
ค่ะอาบน้ำก่อน
อาบน้ำเสร็จ อ่า
ดูอาหารว่าหลังจากที่นี้มันมีอาหารอะไรที่
อิ่ม
โอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
โอ้ย
นวด
มอบสายสะพาย
สองสาม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ เย
เย้
้